สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาปลูกไม้มงคล พาชมสวน พาเก็บผัก ก็คงจะเบื่อกันแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้ป้าบัวจะพามาแกงหน่อหวายค่ะ หน่อหวายใส่ไก่บ้านค่ะ แกงหน่อหวายใส่ไก่บ้านเนาะ ก็เครื่องแกงเนี่ยค่ะ ป้าบัวใส่ปลาร้า ปลาร้าก็คือเนื้อปลาร้าสับแล้วก็ตำใส่พริกแกงเนาะ ปลาร้าคือป้าป้าบัวทำเอง เป็นปลาตะเพียนทำเองค่ะ เนื้อล้วนๆค่ะ แล้วก็มีผงชูรสเนาะ แล้วก็มะแขวน มะแขวนนี่ป้าบัวคั่วแล้วก็ปั่นใส่ขวดโหลไว้ เวลาจะทำกับข้าวเกี่ยวกับเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็จะตักมะแขวนปั่นเนี่ยใส่ค่ะ เป็นมะแขวนผงเนาะ ที่เราปั่นใส่ขวดโหลไว้เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาทำการคั่วพริกแกง คั่วไก่ให้หอมๆก่อนแล้วค่อยใส่หน่อหวายค่ะ นี่คือหน่อหวายสดที่ป้าบัวไปซื้อมา อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ลืมบอกหน่อหวายไป หน่อหวาย หน่อใหญ่มากเนี่ยค่ะ หน่อหวายสดๆ อ่อนๆ นี่อ่อนมาก ป้าบัวเอาอ่อนๆเลยค่ะ มาเลยค่ะ เรามาทำการแกงกันเลยค่ะ เปิดแก๊สแล้วเนาะ ป้าบัวจะใส่น้ำมันนิดนึง เพื่อจะผัดพริกแกงให้หอมๆสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แกงหน่อหวายนี่ต้องใส่ปลาร้านัวๆค่ะ หอมๆแล้ว ไก่ก็ชิ้นใหญ่มากค่ะ เพราะว่าไปซื้อไก่เนาะ มันได้ไก่ตัวเล็กมา ไก่ไม่ใช่ไก่หนุ่มไก่สาวเต็มที่ก็เลยทำชิ้นใหญ่ๆ คั่วหอมๆ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ก็มีปลาร้าผงชูรสมะแขวน ค่ะ เกลือ ใบมะกรูดตบท้าย เดี๋ยวดำนิดนึง น้ำล้างครกค่ะ ครกที่เราตำพริกเนาะ ที่เรา โซะ พริกแกงใส่ปลาร้า <laughs> เขาเรียกโซะใส่กัน แก๊สมันแรงเนาะ บวกเลยเอาน้ำที่เราล้างครกมาใส่เหยาะๆนี่ค่ะ มันแห้งเกินไป เสียงก็ไม่ค่อยดังเนาะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไมค์ค่ะ นี่ค่ะ เราคั่วไก่หอมๆ แล้วเราก็ใส่ น้ำล้างครกลงไป มันอร่อยเพราะว่าน้ำล้างครกนี่แหละค่ะ อืม แซ่บนัวแซ่บนัว เนี่ยค่ะ หน่อหวายนี่เวลาเราหั่นก็ต้อง น้ำ เราต้องมีน้ำเตรียมไว้แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วหน่อหวายจะออกมาขาวโจ๊ะแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่แช่น้ำไม่ใส่เกลือมันจะดำค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้ก็ปิดฝาไว้เนาะ ให้เขาเดือด ให้เขาเปื่อยๆค่ะ ต้องต้มเคี่ยวสักหน่อยให้เขาเปื่อยๆเนาะ ค่ะ เวลาแกงเนาะ แกงไก่ แกงหมู แกงอะไรเนี่ย แม่บอกไม่อย่าไปคน มันจะเหม็นข้าว <laughs> คนโบราณเขาไม่ให้คนค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้ว แกงเราเป็นฟองแบบนี้ก็คือต้องตักออกเนาะ แกงที่เป็นฟองก็คือว่า จืดค่ะ เรายังไม่ได้ใส่เกลือ เดี๋ยวก่อนเอาฟองออกก่อน ค่ะ ใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาด้วยค่ะ น้ำปลาเพิ่มความหอม อ่า น้ำปลานิดนึง เนี่ยค่ะ แกงหน่อหวายใส่ไก่บ้าน <laughs> ไก่ก็ยังซื้อเขากินอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่ง ซื้อไปเลี้ยงเนาะนะคะ หน่อหวายนี่คงจะไม่ปลูกแล้วค่ะ เพราะว่ากลัวหนาม <laughs> เพราะบ้านเรามีเด็กหนาม แต่หน่ออวบหน่อใหญ่มากๆ เนี่ยค่ะ น้ำแกงแกงใส่ปลาร้าน้ำเข้มข้น ดูหวายก่อนว่า ยังเลยค่ะ แข็งโป๊ก เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ เคี่ยวไปสักพักแล้วเนาะเนี่ยค่ะ น้ำก็เป็นแบบนี้ ชิมดูนิดนึงแล้วรู้สึกว่าจืดๆเติมน้ำปลานิดนึง อ้าว ใส่น้ำปลาลงไป ใส่มะแขวนค่ะ มะแขวนนี่มะแขวนลำปางค่ะ ซื้อมาเราก็มาคั่วเนาะ คั่วแล้วก็ปั่น ปั่นใส่ใส่ขวดโหลแบบนี้ไว้ เพื่อจะไม่ให้เขาเกิดความชื้นค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือผง นัว อ้าว นี่ค่ะ เอ่อใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไป ถ้ามีต้นหอมผักชีป้อมเนาะ ผักชีหอมก็ใส่ได้ค่ะ แต่ป้าบัวไม่มี ป้าบัวมีแต่ใบมะกรูดก็ใส่แต่ใบมะกรูดนี่แหละค่ะ เรื่องขมนี่คนกินขมไม่ได้นี่กินไม่ได้เลยค่ะแกงหน่อหวายขมแน่นอนค่ะ ขม เนี่ยค่ะ แกงหน่อหวายของเราก็สุกแล้ว เนี่ยค่ะ แกงหน่อหวายเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆขาวๆเป้งๆเลยค่ะ ชิ้นไก่ก็ <laughs> ไก่บ้านค่ะโลละแปดสิบบาทเราซื้อมาทำเองเราซื้อมาทำเองโลละแปดสิบบาท นะคะ แกงใส่ไก่บ้านตอนใหญ่ๆมาเด้อจ้ามากินข้าวกับป้าบัวเด้อแกง หน่อหวายใส่ไก่บ้านหม้อใหญ่ๆเลย มาใครอยากลองกินของขมมาเลยมาตักเอาเลยจ้า มาตักเลยจ้า <laughs> ไอ้ที่ไอ้ที่ว่าเละๆอย่างเงี้ยใบของเขาเนาะใบของยอดหวาย อันนี้เป็นท่อนอันท่อนนี่ลองชิมแล้วเขากรอบๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เสร็จละ อร่อยละ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ มาตักแกงหน่อหวายใส่ ไก่บ้านได้เลยค่ะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ